ก่อนอื่นต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวมาล็อกแก๊ก channel นะครับผม คลิปก่อนเนี่ยเราทำการ สร้าง ลำโพงบลูทูธขึ้นมานะครับลำโพงไม้นะครับไม้แท้ทำเองนะครับผม ทีนี้ มันก็มีอยู่จังหวะหนึ่งที่ผมเอาแบตเตอรี่มาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับแบตเตอรี่ที่ ให้ได้ดูก็คือแบตเตอรี่ที่ทำเองครับคือสรุปว่าไอ้บลูทูธอันนั้นน่ะ อุปกรณ์ accessory ทั้งหลายนะซื้อมานะครับแต่ว่าส่วนประกอบหลักๆทั้งหมดเราประกอบขึ้นมาเองทุกอย่างครับทั้งแบตเตอรี่ทั้ง ตัวลำโพงนะครับผมแล้วก็ส่วนประกอบภายในนะครับผม โอเคนะครับทีนี้มีเพื่อนๆสงสัยว่าลำโพงเนี่ย บลูทูธเนี่ยข้างในแบตเตอรี่มันทำแพ็คยังไงนะครับผมจริงๆมันไม่ยากอะไรมากมายนะครับมีส่วนประกอบหลักๆอยู่ไม่กี่อย่าง เดี๋ยว คลิปนี้นะครับผมจะทำการแพ็คแบตเตอรี่ที่ใช้กับลำโพงนะครับผมใช้กับลำโพงโดยตรงนะครับเพราะว่าเพื่อนๆเขาวานแพ็คแบตเตอรี่ใส่ลำโพงที่เขาซื้อมานะครับเดี๋ยวเรา จังหวะนี้เดี๋ยวผมทำแบตเตอรี่ให้เพื่อนๆได้ดูก่อนนะครับแล้วเอาแบตเตอรี่ไปประกอบกับลำโพงนะครับแต่ลำโพงไม่ใช่ DIY ของเขานะครับเขาซื้อมา เป็นลำโพงบลูทูธแต่ว่าใช้แบบเสียบปลั๊กนะครับผมเขาต้องการให้ลำโพงของเขาเนี่ย กลายเป็นลำโพงบลูทูธที่ไม่ต้องเสียบปลั๊กคือว่าหิ้วไปไหนมาไหนได้นะครับ โอเคนะครับก่อนอื่นมาเริ่มกันเลยนะครับเพื่อน ครับผมก่อนจะเริ่มผมชี้แจงเพื่อนอย่างนี้ก่อนนะครับ ความรู้หรือความสามารถที่ผมได้มาตอนนี้คือความสามารถแค่เดือนกว่าๆนะครับผมมันมี ตรงไหนผิดพลาดหรือว่า มันไม่ถูกต้องตามหลักก็ช่วยคอมเมนต์ชี้แจง ด้านล่างได้นะครับเพื่อนๆ โอเคถ้าชอบถ้ายังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ซับให้ด้วยนะครับตอนนี้ก็ เพิ่มมาเรื่อยๆเล็กๆน้อยๆก็ขอบคุณมากๆนะครับผมที่มีคนที่เขาสนใจงานแบบนี้นะครับผม เราจะพาเพื่อนๆไปสู่โลกแห่ง DIY ทำทุกอย่างในบ้านทำอะไรใช้เองเยอะแยะนะครับกดซับไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับขอบคุณมากครับผม ก่อนอื่นนะครับผมแนะนำอุปกรณ์หลักๆก่อนดีกว่า อุปกรณ์หลักๆที่เราใช้ประกอบเป็นแบตเตอรี่นะครับก็มีตัวแบตเตอรี่พร้อมรางนะครับเพื่อน ถ้าเป็นแบตเตอรี่ขนาดเล็ก 18 ก็อาจจะไม่ใช้รางใช้เป็นอย่างอื่นยึดแทนนะครับอันนี้เป็นแบตเตอรี่ที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยเป็นเบอร์ 3.3 นะครับเพื่อนพอเราเรียงอนุกรมกันแล้วเนี่ย มันจะให้แรงดันที่ 12V นะครับจริงๆแล้วมันน่าจะไปถึง 13 นะครับผมโอเค ที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยที่ผมใช้ตะกั่วยึดกันไว้เนี่ยคือการ balance เซลล์นะครับเพื่อนคือเราทำอย่างนี้แล้วทิ้งไว้ประมาณ1คืนนะครับผม เพื่ออะไรเพื่อให้แบตเตอรี่ทุกก้อนในนี้นะครับ เราต่อขนานกันไว้นะครับ เพื่อให้แบตเตอรี่ทุกก้อนในนี้มีแรงดันไฟเท่ากันให้หมด เพราะว่าเวลาเราประกอบเป็นแบตเตอรี่ก้อนเดียวแล้วเนี่ย เวลาหมดก็จะหมดด้วยกัน เวลาเต็มก็จะเต็มด้วยกันด้วยการใช้ Active Balance นะครับผม อันนี้นะครับ Active Balance เพื่อช่วยจัดการไฟ ในแบตเตอรี่ทุกก้อนนะครับ ให้มี แรงดันไฟใกล้เคียงกันนะครับเพื่อนๆถ้าตัวไหนสูงมันก็จะออกมาเผา ตรง จุดนี้นะครับผมทำให้เกิดความร้อนมันก็จะเผาไฟทิ้งนะครับเพื่อนๆแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งก็คือ Passive Balance นะครับหรือ BMS นะครับผม Passive Balance เนี่ยเอาไว้ทำอะไรเอาไว้เวลาเราใช้ไฟเกินหรือเกิดไฟช็อตนะครับให้ Passive เนี้ย BMS เนี่ยจะทำการตัด กระแสไฟไม่ให้เกิดความเสียหายต่อแบตเตอรี่นะครับผมแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเวลาเราใช้ไฟไปเนี่ยบางทีแบตมันหมดแล้วมันก็ยังดันไฟไปอยู่นะครับเพื่อนทีนี้ถ้าเราทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วแรงดันไฟมันต่ำมากเนี่ยมันจะไม่สามารถชาร์จคืนขึ้นมาได้นะครับเพื่อนตัวนี้ก็เลยมีหน้าที่ตัดเวลามันต่ำด้วยนะครับผมมันต่ำเกินไปตัว BMS ก็จะตัดนะครับเพื่อน เพื่อนๆบางท่านอาจจะใส่แค่ passive นะครับ BMS อาจจะไม่ใส่ก็อันนี้ก็แล้วแต่งานนะครับเพื่อน ส่วนถ้าเป็นบลูทูธเนี่ยในความคิดผมเนี่ยจำเป็นต้องใส่เพราะว่าเราเปิดฟังทั้งวันนี้บางทีมันไม่ตัดเอง พอแบตมันใกล้จะหมดมากๆเนี่ย ตัวนี้ทำการตัดแล้วชาร์จแล้วเราสามารถชาร์จใหม่ได้เลยไม่ทำให้แบตเตอรี่มีปัญหานะครับเพื่อนๆเดี๋ยวก่อนอื่นเราก็จะละลายตะกั่วออกก่อนนะครับผม จะทำการวัดแป๊บหนึ่งนิดนึงนะครับ เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่า แรงดันไฟ ของเราโดยรวมนะครับก็คือ 3.326 นะครับเพื่อนก็คือการต่อขนานกันเนี่ยมันทำให้แรงดันไฟทั้งหมดเนี่ยเท่ากันนะครับเพื่อน ก็จะมีลดลงนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ว่าแรงดันไฟของ แบตเตอรี่ทั้ง4ก้อนเนี่ยตอนนี้เท่ากันอยู่ประมาณ 3.326 นะครับเพื่อน โอเคนะครับหลังจากที่เราทำการบัดกรีเอาเส้นของตะกั่วออกนะครับที่เราทำการขนานกันไว้นะครับเพื่อนทีนี้เราจะมาถึงขั้นการประกอบนะครับผมการจัดเรียงเซลล์ของแบตเตอรี่นะครับเพื่อน เพื่อนๆจะสังเกตอย่างนี้นะครับเวลาเราจัดเรียงเซลล์มันก็จะมีหลายแบบนะครับแบบลูกเต๋าแบบ แบบทางเรียบอย่างนี้นะครับผม ไม่รู้ว่าพี่ๆเขาเรียกอะไรบ้างแต่ว่ามันจะมีแบบลูกเต๋าแบบสี่เหลี่ยมนะครับอันนี้แบบ เป็นทางยาวนะครับผมว่าผมจะใช้เป็นทางยาวเพราะว่าพื้นที่ในการติดกาวก็จะเยอะกว่านะครับเพื่อนๆมันก็แล้วแต่งานนะครับบางทีเป็นซอกเป็นหลืบเนี่ยเพื่อนๆอาจจะใช้เป็นแบบลูกเต๋าก็ได้นะครับโอเคเราสังเกตอย่างนี้นะครับเวลาเราเรียงแล้วก็สมมุตินี่เป็นลบนะครับวิธีสังเกตลบบวกนะครับลบนะครับลบจะเป็นด้านป้านๆอย่างนี้นะครับไม่มีอะไรนะครับส่วนบวกจะเป็นร่องเป็นขอบอย่างนี้แต่ถ้าไม่แน่ใจเพื่อนๆสามารถใช้มิเตอร์วัดได้นะครับผม เพราะบางทีโรงงานอาจจะทำมาผิดพลาดอันนี้มันก็แล้วแต่นะครับเพื่อนๆโอเคเราจะเรียงอย่างนี้นะครับ เรียงอย่างนี้ นะครับมันจะมาลบมาบวกแล้วก็มาลบนะครับแล้วก็ ตรงนี้เราจะให้เป็นบวก อันนี้ผมไม่ทราบว่ามีสูตรอะไรบ้างนะครับผมแต่ว่าคือการ DIY นะครับอย่างที่ทราบนะครับทำออกมาแล้วให้มันใช้ได้ก็พอเรื่องทฤษฎีเนี่ย มันเป็นอะไรที่ยุ่งยากครับถ้าพูดไป3วัน8วันก็ไม่จบนะครับเพื่อน โอเคนะครับมันก็จะมีรางแบบนี้นะครับใส่ให้เหมือนกันทั้งสองฝั่งนะครับเพื่อน โอเค ถ้าเพื่อนๆไม่มีรางก็สามารถใช้ปืนกาวยิงให้ติดกันได้นะครับเพื่อนๆแต่ว่าไม่แนะนำให้เอามาติดกันเลยนะครับเกิดมีการรั่วการอะไรของไฟฟ้าเนี่ยมันอาจจะ แบตเตอรี่เราอาจจะเสียหายได้นะครับเพื่อน โอเค ผมเห็นบางท่านเขาใช้ค้อนเคาะนะครับ แต่มือผมมันใหญ่มากคงไม่เคาะก็ได้มั้งครับ <laughs> โอเคนะครับ <coughs> นะครับมันจะเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อน เสร็จแล้วนะครับผมก็จะทำการสปอตนะครับผม ถ้าบางเพื่อนๆบางท่านไม่มีที่สปอตก็ไม่เป็นไรนะครับใช้การบัดกรีได้นะครับเพื่อน เดี๋ยวนี้ก็มีแบตเตอรี่ที่มันเป็นหัวเป็นขั้วเป็นลวดขันได้นะครับไม่ได้ยุ่งยากขนาดนั้นแต่ว่า ผมว่าสปอตมันทำให้พื้นที่ในการใช้งานมันน้อยลงนะครับหมายถึงว่าแบตเตอรี่เรามันจะก้อนเล็กลงมันสะดวกกว่าผมก็เลือกใช้วิธีนี้นะครับ โอเคนะครับการขนานคืออะไรการขนานคือเหมือนเราเอาแบตเตอรี่4ก้อนมารวมต่อกันให้มันยาวออกไปนะครับเพื่อนเพื่อนน่าอาจจะเห็นภาพเพื่ออะไรเพื่อเพิ่มแรงดันไฟฟ้านะครับแต่ไม่ได้เพิ่มแอมป์นะครับผม ถ่านก้อนหนึ่ง โทษนะครับเพื่อนเขาต้องเรียกว่าแบตเตอรี่หนึ่งก้อนเนี่ยมีจำนวนค่าแอมป์อยู่ที่ประมาณ 5,000 ถึง 5-6 แอมป์นะครับผม 5-6 แอมป์เวลาเอามาต่อกันก็จะได้ 5-6 แอมป์เท่าเดิมนะครับการต่อแบบขนานนะครับเพื่อนๆแต่ถ้าเพื่อน ไม่ใช่ครับโทษทีนะครับการต่อแบบอนุกรมนะครับเพื่อนถ้าเพื่อนๆต่อแบบอนุกรมเพื่อนๆจะได้จำนวนโวลต์ที่มันเพิ่มขึ้นแต่แอมป์จะเท่าเดิมแต่ถ้าเพื่อนๆต้องการ แอมป์ที่มันเพิ่มขึ้นเพื่อนๆต้องใช้การต่อแบบขนานนะครับเพื่อน โอเคเป็นทฤษฎีเบื้องต้นนะครับก็พูดกันก็ยาวเหมือนผมว่าโอเคนะครับทีนี้เอาตามเข้าใจตอนนี้เราจะทำการต่อแบบอนุกรมนะครับเราจะทำการเพิ่มโวลต์จาก 3.3 ให้เป็น 12 หรือ 13 เนี่ยอยู่ประมาณนี้นะครับเพื่อน เราก็เอาขั้วลบนะครับชนขั้วบวกต่อกันไปออกมาให้นึกภาพว่ามันยาวเป็นอย่างนี้นะครับเราเอาทั้งหมดเนี่ยมาต่อชนหัวชนท้ายชนหัวชนท้ายเรียงกันนะครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้น2อันนี้ก็ต้องเรียงกันก่อนเพราะอยู่ตรงกลางนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเครื่อง spot นะครับเพื่อน เชื่อมจุดนะครับผม spot welding นิกเกิลที่ใช้ตอนนี้ผมใช้เป็นนิกเกิล 0.2 ซึ่งถือว่าหนานะครับเครื่องก็แรงพอสมควรถึงจะ เชื่อมตัว 0.2 ได้นะครับเพื่อน ก็งูปลาปลานะครับผมไม่ได้ชำนาญมากนะครับ แล้วก็จะทำการ จิ้มมันเป็นการใช้ความร้อนชั่วขณะนะครับเวลาสั้นทำให้โลหะละลายติดกันนะครับผม โอเค ทางนี้ก็ จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ต่อไปจะเป็นส่วนด้านหลังนะครับ ด้านนี้เราสัมผัสกันเสร็จใช่ไหมครับเป็นบวกชนลบแล้วเราก็ต้องเอาลบไปชนบวกด้านข้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบวกชนลบออกไปทางนี้นะครับ จริงๆผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ละครับ ผมไม่ค่อยชอบไฟฟ้านะฮะแต่มันจำเป็นจริงๆมันจำเป็นกับชีวิตนะครับ ไม่งั้นผมไม่ไปทำงานไม้หรอกครับแต่ว่าถ้าเราอยากทำลำโพงเนี่ยมันก็ต้องเกี่ยวกับไฟฟ้าครับผม ผมไม่ทราบว่าเขาจิ้มกันกี่จุดนะครับแต่ผมจิ้มเยอะไว้ก่อนนะครับผม ให้มันติดนะครับผม โอเคทางนี้ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อน อันนี้เขาเรียกว่าแผ่นนิกเกิลนะครับเพื่อนแผ่นนิกเกิลก็จะมีขายเป็นม้วนๆอย่างนี้นะครับ เอาไว้เชื่อมจุดนะครับผม โอเคมันก็อาจจะไม่ได้เรียบร้อยสวยงามนะครับผม เพราะว่าผมมันก็สมัครเล่นนะครับแต่ว่า ใช้ได้นะครับ แบตเตอรี่ขอให้มันมีไฟวิ่งนะครับสวยงามไม่สวยงามก็ อันนั้นเขาทำขายกันครับผม โอเคนะครับเพื่อน ทีนี้ เราก็ต้อง ทำการวัดดูนะครับถ้ามีจุดไหนที่มันไม่เชื่อมต่อกัน เราก็จะไม่ได้แรงดันไฟที่เราต้องการนะครับแรงดันไฟที่เราต้องการ อยู่ที่ประมาณ 13 จุดกว่านะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆน่าจะเห็นนะครับ โอเคเราจะวัดที่ DC นะครับ DC จิ้มขั้วบวก จิ้มขั้วบวกแล้วก็ขั้วลบนะครับเพื่อน นะครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ 13.30 นะครับเพื่อน จากแบตเตอรี่1ก้อนที่ 3.2 กว่านะครับพอเอามาอนุกรมกัน4ก้อนเราจะได้ 13.30 อันนี้ถือว่า ใช้ได้นะครับผมติดกันเรียบร้อยครับผม ก็เพื่อนๆก็เช็คดูหน่อยนะครับ ว่ามันเป็นยังไงบ้างมันติดกันดีไหม โอเค <coughs> ต่อไปเราจะทำการพันเทปกาวนะครับผม เพื่อเป็นฉนวนด้านข้างนะครับเพื่อน อันนี้เป็นเทปสับปะรดนะครับผม ก็เพื่อนๆจะพันสักกี่รอบก็ได้นะครับ เอาความปลอดภัยนะครับ ไม่ต้องเอาความสวยงาม เทปนี้ผมเคยเห็นใน Hardware House นะครับเพื่อน ตรงมุมเครื่องเขียนนะครับ ถ้าใครสนใจอยากได้นะครับ อันนี้ผมสั่งออนไลน์มา ผมไม่ทราบว่าแถวนี้มี อันนี้ทำให้เพื่อนนะครับ ไม่ต้องประหยัดแล้วครับผม เอาความปลอดภัยไว้ก่อน ให้มันหนาๆหน่อยก็ดีครับ ก็ตัดออก โอเค พอออกมาหน้าตาก็จะประมาณนี้ครับเพื่อนๆ โอเค ผมกำลังคิดเรื่องการวางสายไฟอยู่นะครับผม เพราะว่าทรงนี้ผมก็ยังไม่เคยทำนะครับ หมายถึงว่าขนาดประมาณนี้ สายไฟที่ใช้เนี่ยผมใช้เบอร์ 14 นะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าถ้าเล็กกว่านี้มัน ผมว่าไฟอาจจะวิ่งไม่ดีนะครับเพื่อน โอเคครับ ที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยครับ เป็นเขียวๆนะครับ เป็นกระดาษฉนวน ข้างหลังจะเป็นสติกเกอร์นะครับเพื่อน คุณสมบัติเป็นฉนวนเอาไว้รองบอร์ดนะครับ ส่วนศัพท์อังกฤษนี่ผมจำไม่ได้ แต่ว่าถือว่าเป็นกระดาษฉนวนนะครับ เขาใช้ยังไง เขาใช้เอาไว้รองแผ่นปริ้นนะครับเพื่อน เราจะทำการ ลองแผ่นปริ้นนะครับ ลอง BMS กับ Active Balance นะครับ แต่ว่า ซึ่งเราจะทำการวางบอร์ดลงไปในนี้นะครับผม ลงไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะใส่2บอร์ด ก็แล้วแต่จะวางนะครับผม ทรงไหนมันสวย เราจะวางอย่างนี้เนาะ โอเค วาง อันนี้ก็วางอย่างนี้ โอเค น่าจะหน้าตาจะประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ใช้ปืนยิงกาวนะครับเพื่อน โอเค ก่อนอื่นก็ทำการติดกาวนะครับผม ใช้ปืนยิงกาวนี่นะฮะ ด้านนี้เราจะเอา ขั้วตรงแจ็คตัวนี้หันลงข้างล่างครับจะได้ไม่เบียดกัน โอเคนะครับ ต่อไปก็จะทำการต่อสายไฟให้เพื่อให้ Active Balance กับ BMS เนี่ยมันควบคุม แล้วก็ตัดระบบ ทุกอย่างเวลามันมีปัญหานะครับผม เพื่อให้มันควบคุมได้เนี่ยเราต้องต่อสายตามขั้วต่างๆเพื่อเป็นการให้มันวิเคราะห์อยู่ตลอดเวลานะครับเพื่อนๆตรงนี้นะครับเพื่อนๆส่วนนี้จะเป็นการติดตั้ง Active Balance นะครับเพื่อนสีดำเนี่ยมาเข้าที่ขั้วบวกแล้วก็จะไล่ตั้งแต่ B1 B1 คืออะไร B1 คือส่วนต่อส่วนเชื่อมต่างๆนะครับนับอันนี้เป็น B1 B2 แล้วก็ B3 นะครับเพื่อน ส่วน B บวก B บวกก็คือขั้วบวก มาตรงนี้นะครับเพื่อน ก็จะแต้มไปทีละจุดทีละจุดนะครับบัตรกรีไปทีละจุด ครับแล้วก็เอามาเชื่อมกับ Active Balance นะครับเพื่อ ควบคุมให้ความจุแต่ละเซลล์ของแบตเตอรี่เท่าๆกันนะครับเพื่อนเพื่อยืดอายุนะครับผม เสร็จแล้วก็เสียบเข้าไป ถ้าไม่ถูกมันก็จะมีควันออกหน่อยๆนะครับผม เสียบเข้าไปอย่างนี้นะครับผมเดี๋ยวแต่ตอนนี้ผมยังไม่เสียบนะครับเดี๋ยวผมต่อ BMS แล้วค่อยเสียบพร้อมกันนะครับจะได้ไม่ยุ่งยากนะครับผมอันนี้เป็นคร่าวๆนะครับเพื่อนๆ ครับผมตอนนี้เราก็ได้ทำการติดตั้ง BMS เรียบร้อยนะครับผมก็ BMS กับ Active Balance เนี่ยมันจะใช้การควบคุมคล้ายๆกันนะครับผมมันจะไล่ตั้งแต่ B ลบเราก็มาต่อใส่ B ลบนะครับ B1 B2 B3 แล้วก็ B บวกนะครับผม เราจะเพื่อนๆจะเห็นสายไฟอันนี้แดงนี่ของ Active Balance นะครับผมส่วน BMS ผมใช้เป็นสีเหลืองนะครับจะได้แยกกันง่าย ก็ต่อแทบจะจุดเดียวกันนะครับผม พอ BMS ควบคุมเสร็จแล้วนะครับผม ไฟก็จะออกมาตรงนี้นะครับ P1 ไม่ใช่ขอโทษครับP บวกแล้วก็ P ลบนะครับก็คือไฟบวกและไฟลบนั่นเองนะครับผม เราก็จะวัดดูนะครับว่า มันทำงานปกติไหม ถ้าปกติก็จะมีไฟ วิ่งออกมานะครับที่ 12 โวลต์นะครับผม นะครับ อันนี้ เราตั้งค่าที่ DC กระแสตรงนะครับเพื่อนๆเราก็จิ้มดู อันนี้ P ลบนะครับ อันนี้ P บวก เห็นไหมครับ อันนี้คือทำงานสมบูรณ์นะครับผม แบตเตอรี่จ่ายที่ 12.33 แต่ตัวแบตผมเช็คดูที่ 13 กว่า บางที BMS มันก็จะควบคุมตรงนี้ไว้นะครับผม ให้มันแต่ว่าถือว่าใช้ได้นะครับ แรงดันไฟที่ 12.33 อันนี้ยังไม่ได้ชาร์จนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวชาร์จเราก็จะมาเช็คดูอีกทีนึง โอเคนะครับผม ต่อไปเราก็จะทำขั้วนะครับ ขั้วที่เราจะต่อไปใช้งานนะครับ เพื่อนๆจะใช้ขั้วแบบไหนก็ แล้วแต่เพื่อนๆจะสะดวกนะครับผม เราจะไปใช้งานแจ็คแบบไหนมันมีหลายแบบครับ แต่ว่างานนี้ผมว่าจะใช้ XT60 นะครับผม XT60 ก็หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อน มันก็จะเป็น ตัวผู้กับตัวเมียนะครับ ก็จะเสียบกันประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาทำให้เพื่อนดูกันนะครับผม
เราก็จะทำการเติมตะกั่วเข้าไป ก็จะประมาณนี้นะครับผม แล้วก็จะทำอีกฝั่งหนึ่ง เป็นสีดำขั้วลบ โอเคนะครับ แล้วก็เติมตะกั่วเข้าไปอีก ก็จะประมาณนี้นะครับผม
ก็โอเคนะครับผมเป็นอันว่าเสร็จสมบูรณ์นะครับผมกับแบตเตอรี่ 12V ที่ใช้เราจะนำไปใช้ในการใส่เข้าไปในลำโพงนะครับผมลำโพงบลูทูธนะครับลำโพงที่มันไม่มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับต้องเสียบปลั๊กตลอดที่เราจะทำการ DIY ให้มันกลายเป็นลำโพงที่ไม่ต้องเสียบปลั๊กคือหิ้วไปได้นะครับเพื่อนๆโอเคนะครับจริงๆแล้วเนี่ยขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยเราต้องทำการหุ้มฟิล์มนะครับ เพื่อกันวัสดุต่างๆมาโดนแผงเรานะครับเพื่อนๆแต่ว่า ผมจะทำการติดตั้งเข้าไปในลำโพงก่อนถึงจะหุ้มฟิล์มนะครับเพื่อนเหตุผลเพราะว่า ถ้าเกิดมันมีการช็อตกันและทำอะไรผิดพลาดในวงจรเนี่ย BMS ของเราจะตัดนะครับ วิธีที่เราจะ reset คืนมาได้คือเราต้องเอา P1 มาจิ้มกับ <coughs> โทษนะครับ P1 มาจิ้มกับ B ลบP ลบมาจิ้มกับ B ลบนะครับเพื่อนๆเพื่อทำให้ balance เนี่ยมันเปิดขึ้นใช้ใหม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าเราหุ้มฟิล์มไปแล้วเนี่ยมันจะทำการแก้ไขยากโอเคนะครับเพื่อนๆ สุดท้ายนี้ก็เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ ถูกใจหรือไม่อย่างไรก็ติชมกันมาได้ส่วนไหนที่ผมประกอบแล้วมันผิดพลาดแล้วมันมีปัญหาตอนนี้ผมวัดไฟดูก็ใช้ได้ปกตินะครับแต่ว่าระยะยาวเนี่ยยังไม่ทราบมันอาจจะผมอาจจะทำอะไรผิดพลาดไปเพื่อนๆพี่ๆท่านไหนที่พอรู้พอทราบก็แนะนำกันมาได้นะครับผม สุดท้ายก็ถูกใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้บ้างนะครับผมวันนี้ก็เหนื่อยเหมือนเดิมนะครับผมก็ตั้งใจนำอะไรดีๆมาฝากเพื่อนๆนะครับ ก็ Subscribe ของผมก็ยังน้อยมากนะครับผมก็ช่วยซับให้ด้วยนะครับผมคอมเมนต์ต่างๆผมไม่เคยมีอคตินะครับกับคอมเมนต์มีอะไรก็บอกกันมานะครับผมจะปรับปรุงแล้วก็ นำความรู้ส่วนนี้มาต่อยอดพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะครับผม โอเคขอบคุณมากครับผม